ตะวันฉายกับซุปเปอร์บอนใช่ป่ะตะวันฉายนี่ฝีมือหลักเหลี่ยมความเป็นมวยดีกว่าจุกจิกครับส่วนซุปเปอร์บอนนี่ก็เป็นมวยเข่าผมรู้ว่าความเป็นมวยนี่ตะวันฉายดีกว่าผมชอบตะวันฉายครับเร็วกว่ามีหมัดด้วยศอกด้วยต้นๆได้เปรียบเลยชอบไปที่ตะวันฉายครับ
ชอบไปที่ซุปเปอร์บอนจังหวะมันดีกว่า รวดเร็วกว่า
เร็วกว่า
ครับมีลูกดักหน่วงกว่า
คู่นี้ก็ถ้าพูดถึงความสดนี่ก็ตะวันฉาย ส่วนในซุปเปอร์บอนนี่ก็ได้เก๋าเกมส่วนค่ายนี่ก็พอๆกัน เพราะว่าตะวันฉายได้ซ้อมพีเคส่วนไอ้ซุปเปอร์บอนนี่ซ้อมสิงห์มาวินคู่นี้ก็คู่ขี้แต่ว่าผมชอบความเก๋าของซุปเปอร์บอนเก๋ากว่าเพราะดูว่า น่าจะดีกว่า
ชอบตะวันฉายครับนุ่มกว่าครับ
อ้าวแล้วซุปเปอร์บอนไม่น่ากลัวเหรอพี่
ก็น่ากลัวครับแต่ว่าชอบความสดครับ
ชอบความสดมากกว่า
ผมว่าสนุกนะครับที่สนุกเพราะว่าประสบการณ์ของซุปเปอร์บอนเนี่ยเขาดี
ครับ
แล้วก็มีลูกเสียงลูกอะไรเขาแต่ว่าความสดความอะไรเนี่ยน่าจะ สู้ตะวันฉายไม่ได้ถ้าก่อนไปครบ5 ยกอะมองกันนะ
5 ยก
แล้วก็ความคมของอาวุธอะไรเนี่ยสู้ตะวันฉายไม่ได้แต่ประสบการณ์การเอาตัวรอดอะไรเนี่ยซุปเปอร์บอนนี่อาจจะดี
ครับผมคิด
ว่าตะวันฉายน่าจะดีกว่า
ตะวันฉายมีอาวุธแข้งซ้ายที่ไวกว่าครับแล้วก็อีกอย่างร่างกายสดกว่าครับแต่ลูกเก๋าอยู่กับพี่ซุปเปอร์บอนครับประสบการณ์อะไรเงี้ยครับตะวันฉายได้ความไวอะไร
ส่วนตัวผมชอบตะวันฉาย
ผมก็ชอบตะวันฉายเหมือนกัน
คิดว่าเรื่องการฟิตซ้อมตะวันฉายดีกว่าไหมครับ
เท่าที่เห็นก็
ดูเหมือนจะสูสีระดับหนึ่ง
ใช่ครับ
นิดๆแต่ถ้าเอียงความชอบเอียงไปทางตะวันฉายมากกว่า
ผมว่าตะวันฉายน่าจะดีกับช่วงนี้กำลังสดนะครับฝีมือนิดน่าจะดีกว่าครับชอบที่ตะวันฉายครับร่างกายน่าจะดีกว่าในช่วงนี้นะครับเพราะว่าซุปเปอร์บอนก็ชกมานานแล้วครับ
ผมว่าถ้าเป็น5 ยกสู้ซุปเปอร์บอนไม่ได้แน่โดยรวมผมชอบซุปเปอร์บอนนะ
ส่วนตัวชอบตะวันฉายครับเพราะว่าเขาหนักแน่นดีครับ
เหมือนกันเลยครับตะวันฉายครับสดกว่าครับเพราะว่าเป็นมวยสดกว่า
มันมองได้ทั้งสองข้างถ้าเรียกนะชอบซุปเปอร์บอน
ซุปเปอร์บอน
ผมว่าอาวุธแน่แม่นกว่าแต่นู่นมันเร็วกว่าซุปเปอร์บอนหนักแต่ว่าช้านิด ตะวันฉาย เร็ว ชอบอย่างซุปเปอร์บอน
ซุปเปอร์บอนนะครับ
ผมรอบนี้ผมเชียร์ซุปเปอร์บอนครับจริงๆก็ชอบตะวันฉายด้วยเหมือนกันครับแต่รอบนี้ขอเชียร์ซุปเปอร์บอน
ก็ ตะวันฉายก็น้องเป็นน้องที่น่ารักคนหนึ่งนะครับพี่บอลก็เป็นพี่ที่น่ารักคนหนึ่งแต่ความจริงผมเนี่ยผมเลือกไม่ถูกเลยถ้าพูดถึงเรื่องประสบการณ์มวยพี่ซุปเปอร์บอนจะเหนือกว่าแต่เรื่องความอาวุธหนักหน่วงความสดอยู่ที่ตะวันฉายนะครับขอเอียงไปทางน้องตะวันฉายนิดนึงครับเพราะว่าเน้นอาศัยว่าความหนักจะน่าจะดีกว่า
ผมชอบซุปเปอร์บอนชอบลูกก้านคออย่างเดียว
ชอบมันมวยใต้ซุปเปอร์บอนมวยใต้แต่ว่าตะวันฉายมันเร็วกว่านะชอบตะวันฉายชอบตะวันฉายความเร็ว
ความเร็ว
แม่นครับตะวันฉายครับเร็วกว่าครับเร็วกว่าแล้วก็คิดรู้ทำเร็วแม่น
คิดเร็วทำเร็ว
คู่นี้นะถ้าชอบความสดนะก็ต้องตะวันฉายสภาพร่างกายสดกว่าหนุ่มกว่าแต่ความเก๋ากระดูกมวยเนี่ยเป็นรองนะซุปเปอร์บอนเนี่ย อายุเยอะก็จริงแต่ว่าซ้อมตลอดสภาพร่างกายถือว่าใช้ได้แล้วก็กระดูกมวยไม่ธรรมดาการแก้เกมเฉพาะหน้าความหนักแรงคู่นี้คู่ขี้สูสีนะครับแต่ก็ยังเอียงไปที่มวยสดนะครับอย่างตะวันฉายครับ
มองยากเลยนะคู่นี้อย่างเช่นความสดเอาหนุ่มไว้ก่อนแล้วกันไปที่ตะวันฉายแล้วกันครับ
ผมมองว่า ลูกสดของตะวันฉายผมชอบตะวันฉายนะซุปเปอร์บอนเนี่ยอาวุธก็หลากหลายแต่ว่าหลังสภาพร่างกายเนี่ยผมรู้ว่าตะวันฉายก็จะดีกว่าครับ
มองเป็นตะวันฉายนะครับเป็นแชมป์อยู่ว่า จังหวะฝีมือเนี่ยแลกกันดีต่อทีดูตะวันฉายไปปลายดีกว่าครับ
ถามว่าผมชอบใครผมก็ต้องชอบตะวันฉายครับเพราะว่าผมเห็นฟอร์มแล้วตะวันฉายมันดีกว่าครับออกแข้งออกอะไรแล้วมันเป็นมวยที่เตะอาวุธเตะนี่หนักแน่นครับเพราะวันนั้นผมดูใครดูว่าซุปเปอร์บอนชนะก็ผมก็ยังเถียงครับว่าตะวันฉายชนะไฟนี้ผมก็ดูว่าหนังม้วนเดิมครับตะวันฉายมันเก็บอาวุธเก่งแล้วก็จังหวะเตะนี่มันเตะหนักกว่าขวาของมันนี่เตะได้หนักครับผมบอกตรงครับไปถามหนึ่งล้านเล็กได้เลยครับถามหนึ่งล้านเล็กได้เลยครับเพราะหนึ่งล้านเล็กโดนมันเตะขวานี่น็อกเลยครับ
ผมว่าผมเชียร์ตะวันฉายครับตะวันฉายมวยดุดันสำหรับผมนะครับถือว่าดุดันมีเอกลักษณ์ในใจผมผมชอบตะวันฉายมากกว่าครับ
ซุปเปอร์บอนนะครับชอบแบบว่าเขาเตะได้ทุกมุมครับชอบลูกก้านคออะไรเงี้ยหนักแรงก็มีฮะซุปเปอร์บอนครับ
ผมชอบ พี่ สายดาราครับผมสายหนักแรงครับ ส่วนพี่บอลครับก็หลากหลายครับผมมีลูกเตะก้านคอมีหมัดมีอะไรเสริมแต่ว่าชอบพี่สายดาราอยู่แล้วครับผม
ตะวันฉายใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
ผมชอบตะวันฉายครับ
ผมชอบตะวันฉายครับผม
ตะวันฉายครับ
ด้วยฟอร์มที่กำลังแรงด้วยแล้วก็สภาพร่างกายยังหนุ่มกว่า
ด้วยกติกา muaythai ครับเพราะว่าซุปเปอร์บอนส่วนมากจะต่อยแค่คิกบ็อกซิ่งตะวันฉายต่อย muaythai มาตลอดผมมองว่าตะวันฉายน่าจะชนะได้
ซุปเปอร์บอนครับชอบสไตล์การชกของซุปเปอร์บอนครับ
ตะวันฉายครับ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 ตะวันฉาย
ก็คือ
บอลครับ
อ๋อมีตัววันหนึ่งตัววันหนึ่งต้องนั้นตะวันฉายหมดเลยนะครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับ
ตะวันฉายค่ะตะวันฉายหล่อ
หล่อเลย
ใช่แล้วก็หุ่นเขาลีนดีอ่ะเขาดูแบบว่าแรงเขาหนักแน่นดี
ตะวันฉายครับชอบครับเป็นหนึ่งเลยครับ
ตะวันฉายซุปเปอร์บอนนะ หัวมันเบียดเบียดนะมันเล่นยากนะผมชอบซุปเปอร์บอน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 มันบู๊ดีมวยบู๊มวยบู๊มวยบู๊สู้ดีครับซุปเปอร์บอนครับ
คู่นี้เหรอครับสูสีแต่ภาพรวมมองไปที่อาวุธหนักแล้วก็ความสดมองไปที่ตะวันฉายน่าจะ
เอาชนะได้ไม่ยาก แต่ก็อย่าลืมไปว่าซุปเปอร์บอนนี่ก็มีลูกเก๋าฟันธงเลยตะวันฉายสดใหม่กว่า
ผมชอบตะวันฉายนะน่าจะเร็วกว่าแล้วก็หนุ่มแน่นกว่าผมชอบตะวันฉาย
ตะวันฉายครับฝีมือรวดเร็วหนักแน่นครับอาวุธคมประสบการณ์ซุปเปอร์บอนก็นิดหน่อยอะครับแต่ว่าความหนุ่มความแน่นของตะวันฉายดีกว่าครับ
ชอบไอ้ตะวันฉายครับเพราะอะไรครับพี่ไอ้หนุ่มแน่นแล้วยังฝีมือดีกว่า
ถ้าเป็นพี่ก็น่าจะซุปเปอร์บอนก็พี่ดูการซ้อมดูสรีระดูอะไรเงี้ยครับดูเทรนเนอร์ด้วยก็จริงๆก็ชอบทั้งคู่ครับแต่ว่าก็ซุปเปอร์บอนก็ เราชอบเทรนเนอร์ด้วยครับ
ต้องตะวันฉายครับเพราะว่าอยู่ในเครือข่ายของผม PK ผมว่า PK ซ้อมดีนะร่างกายโดนแข้งแน่ชอบตะวันฉาย
ในส่วนตัวของผมนะครับมุมมองของผมที่ผมเป็นเซียนมวยนะครับผมยังมองว่าตะวันฉายครับได้สดนะครับได้สดแต่ว่าคู่นี้น่าจะเคยเจอกันมาแล้วครั้งหนึ่งรู้สึกว่าตะวันฉายจะเป็นฝ่ายที่แพ้ไปนะครับแต่ตอนนี้มันไม่เหมือนเมื่อก่อนครับผมยังมุมมองของผมผมยังว่าตะวันฉายน่าจะเก็บชัยชนะได้ครับ
ถ้ากติกา muaythai ก็ไปทางตะวันฉายครับผมว่าตะวันฉายเร็วกว่า
ชอบตะวันฉายมากเลยครับเพราะว่าช่วงนี้เขามาแรงมากเลยครับแล้วก็ด้วยฟอร์มณปัจจุบันก็เพิ่งผ่านมาก็จะเห็นนะครับเลยว่าเขาได้เปรียบครับ
ชอบหนุ่มสดอะชอบหนุ่มสดกล้าเป็นมัดตะวันฉาย
ความสดน่าจะเอาอยู่
น่าจะช่วยได้เยอะ
ครับสวัสดีครับผมมวยอูเอมงคลลิฟเนียซาวน่าครับผมชอบความหลากหลายของซุปเปอร์บอนนะครับในความคิดของผมเนี่ยตะวันฉายเนี่ยมีซ้ายอย่างเดียวซ้ายกับหมัดแต่ซุปเปอร์บอนเนี่ยมีทั้งแข้งมีทั้งหมัดมีทั้งศอกความหลากหลายและได้เทรนเนอร์ระดับโลกเข้าไปอีกและตอนนี้มวยเด็กๆเขาว่าดีวันดีคืนขึ้นมาที่ไปซ้อมอยู่กับซุปเปอร์บอนผมยังชอบซุปเปอร์บอนนะความหลากหลายมากกว่าครับ
ผมอึ่งบนคนรวยเพื่อนครับผู้ช่วยเพชรยินดีผมชอบตะวันฉายนะผมมองว่าอาวุธมวยหลากหลายและก็รวดเร็วกว่าแม่นยำกว่าการตัดสินใจการออกอาวุธผมดูว่าเกมการชกนี่ผมว่าตะวันฉายนี่เอาอยู่
ในความคิดพี่อึ่งคิดว่าครบยกไหม
ถามว่าครบยกไหมผมว่าครบยกนะมวยคู่นี้มันเป็นมวยคลาสสิกไม่ใช่มวยหนักแรงนี่ชิงไหวชิงพริบชิงจังหวะชิงออกกันโอกาสครบยกสูงครับชอบตะวันฉายครับ
ถ้าสำหรับผมถ้าถามถ้าชอบความเก่าก็ต้องซุปเปอร์บอนถ้าชอบความสดความหนักตีนซ้ายก็ต้องชอบตะวันฉายแต่ในส่วนตัวผมชอบความสดของตะวันฉายครับตีนซ้ายนี่น่าจะทำงานได้ดีหนักมากแต่ขอระวังลูกก้านคอลูกก้านคอแบบกระโดดเตะมั่งอะไรมั่งเงี้ยแต่ก็ชอบไปที่ตะวันฉายครับ
สวัสดีครับบ่าวบึงการครับโอ้โหก็ต้องบอกว่าเป็น2นักชกที่สร้างชื่อเสียงให้กับแวดวงของคนมวยโดยแท้จริงนะครับก็ชื่นชมน้องทั้งสองคนนะครับแต่ว่าถ้าจะมองที่ผลแพ้ชนะนั้นก็คงจะเป็นงานที่ยากพอสมควรแต่ว่าถ้าจะให้แอบชอบหรือว่ามีประกอบการตัดสินใจเนี่ยก็มองไปที่ตะวันฉายครับเพราะหนึ่งแหละเรื่องของสภาพร่างกายความหนุ่มความแน่นแล้วก็ตีนซ้ายค่อนข้างที่จะหนักนะครับส่วนซุปเปอร์บอนเองก็มีลูกฉาบฉวยแล้วก็มีลูกทีเด็ดที่ขาดที่น่ากลัวเช่นกันโดยเฉพาะที่แฟนมวยรู้จักแล้วก็รู้ดีก็คือลูกเตะก้านคอนะครับคู่นี้ก็อยู่ที่ว่าใครจะสามารถคุมเกมได้มากกว่ากันแต่ผมมองไปที่ร่างกายของตะวันฉายครับชั่วโมงนี้แกร่งแล้วก็มีการยืนระยะที่มั่นคงมากมีโอกาสที่จะได้รับชัยชนะแล้วก็ยังคงรักษาแชมป์ไว้ได้เช่นเดิมครับ
ผมมาทอง
ลูกมะขามหวานครับหรือปุ๋ยดีนายดีครับชั่วโมงนี้ผมว่าตะวันฉายดีกว่าครับร่างกายอะไรดีกว่าแต่ซุปเปอร์บอนเขาก็เก๋านะมีลูกอาวุธเยอะกว่าเตะซ้ายเตะขวามีทุกลูกตะวันฉายเขามีแค่แข้งซ้ายแข้งเดียวแล้วก็คือตะวันฉายเขาถนัดพวกมวย5ยกผมว่ามากกว่าแต่ซุปเปอร์บอนนะเขาผ่านในนั่นมาเยอะกว่านะมันคู่ขี้มากอะแต่ว่าผมชอบสภาพร่างกายของตะวันฉายมากกว่าเขามีลูกถีบลูกอะไรมันน่าจะดีกว่า
ตะวันฉายซุปเปอร์บอน
เดือนหน้า
กติกาอะไร muaythai
muaythai เป็น5ยก
มีเข็มขัดเดิมพันไหม
มี
ชก5ยกผมว่าถ้ายิ่ง muaythai น่าผมดูตะวันฉายเร็วกว่าแล้วชั่วโมงนี้สดเหลือเกิน5ยกด้วยอ่ะสภาพร่างกายความสดก็ยิ่งอยู่ที่ตะวันฉายอีกการยืนระยะนะครับดูเร็วกว่าสดกว่าและกติกา muaythai ดูว่าเข้าทางตะวันฉายมากกว่าชอบตะวันฉายนะขอโทษพี่บอลด้วย
ใหญ่ด้วย
ชอบตะวันฉายนะครับใหญ่ด้วยหล่อด้วย
คู่นี้ฝีมืออยู่ที่ตะวันฉายนะหลากหลายซ้ายดาราแล้วก็ส่วนเรื่องอึดเรื่องแรงนี่ก็ไม่ธรรมดาซุปเปอร์บอนแต่ว่าเขาดุนะครับคู่นี้มองไปที่รูปร่างอยู่ที่ซุปเปอร์บอนนะฝีมือที่ตะวันฉายยังชอบที่ตะวันฉายครับมวยซ้ายซ้ายดาราครับ
เชียร์ซุปเปอร์บอนครับก็เป็นขวัญใจครับดูตลอดใจเลย
เชียร์ตะวันฉายพี่เขาเก่งอ่ะแล้วก็หล่อด้วยมันหนักเตะหนักด้วยอยู่ที่ว่าวันนั้นเขาจะแบบมีเตรียมความพร้อมมากแค่ไหนอะไรอย่างนี้
คือเชียร์
ตะวันฉายค่ะ
ซุปเปอร์บอนครับเพราะว่าเขาแบบทรงเข้มหน่อยพอดีชอบคนทรงแบบนี้มากเลยครับชอบการเตะการออกหมัดออกอาวุธของเขามากเขาเป็นคนแบบมีความพยายามฝึกทุกวันตะวันฉายเขาแฟนคลับเขาค่อนข้างเยอะอยู่แล้วครับ <laughs> ด้วยทรงที่ว่าหน้าตาเขาดีแฟนคลับเขาก็น่าจะมีอันนี้เชียร์เป็นซุปเปอร์บอน
ชอบชอบฝีมือนะ
ใช่
เชียร์ซุปเปอร์บอนนะครับ
ใช่ครับ
ตะวันฉายครับเตะหนักดีครับ
เตะหนัก
เตะหนักครับ
แล้วมาดูไหมพี่วันนั้น
ตั๋วหมดแล้วครับ มีตั๋วสักใบไหมครับ
ชอบตะวันฉายครับหนึ่งต่อยหนักเตะหนักหมัดคมโดยเฉพาะลูกเตะนี่เชื่อกินได้เลยชื่อบอลนี่เขาจะเป็นมวยคล้ายๆ แบบว่ามวยแบบว่ารอจังหวะการที่จะมารอจังหวะนี่กับฝรั่งได้รอจังหวะได้แต่ถ้าตะวันฉายรอจังหวะไม่ได้แน่ไม่ทันแน่แล้วก็เขาเตะย้ำเขาทำอะไรเขาทำย้ำๆแต่ลูกการคอนี่ก็ต้องรอจังหวะไงแต่จะใช้กับตะวันฉายเนี่ยผมว่ายาก
สรุปเลือกตะวันฉายเนาะ
ตะวันฉายค่ะเพราะว่าเขามีอาวุธเป็นของตัวเองค่ะส่วนมากหนูติดตามตะวันฉายอยู่แล้ว
อันนี้ติดตามเพราะอะไรรู้เลยฝีมือเหรอ
ฝีมือเลยค่ะหน้าเขาก็หล่อ ตะวันฉายเหมือนกันค่ะ
เพราะอะไรคะเพราะอะไรคะ
เหมือนเพื่อนเลยค่ะ
อ๋อเพราะฝีมือเหรอ หล่อ
ชอบซุปเปอร์บอนกระดูกประสบการณ์ตะวันฉายผมก็ดูว่าน้องก็เก่งนะเรื่องกระดูกเป็นรองอยู่เยอะอาจจะได้ความสดความหนุ่มแน่นอะไรซุปเปอร์บอนรู้จักจังหวะเลือกออกเรื่องอะไรก็น่าจะ
มองไปที่ซุปเปอร์บอล
ตะวันฉายครับชอบหุ่นชอบร่างกาย
ซุปเปอร์บอนล่ะไม่ชอบ
ชอบเหมือนกันแต่ชอบตะวันฉายมากกว่า
ตะวันฉายเหมือนกันครับเคยไปดูตะวันฉายครับไอ้นัดที่เขาเตะแขนหัก
ผมตะวันฉายครับมวยฝีมือครับผม
ซุปเปอร์บอนล่ะ
ชอบตะวันฉายมากกว่าครับ
ตะวันฉายค่ะสดกว่าแข็งแรงกว่าตะวันฉายค่ะซ้ายดาราขวัญใจ ผู้หญิง ทั่วประเทศเลย
ตะวันฉาย 100% ครับลีลาการต่อยสุดยอดมากติดตามมานานแล้วครับซุปเปอร์บอนก็ผมว่ายังเป็นรองอยู่ผมชอบตะวันฉายมากกว่าครับ
ตะวันฉายแน่นอนค่ะเพราะว่าเก่งแล้วก็หล่อค่ะ my type แค่นี้เลยค่ะ
โอเคครับ
ไม่แต่เขาเก่งจริงๆติดตามอยู่ค่ะติดตามอยู่
ชอบซุปเปอร์บอนได้กระดูกได้ความแข็งแรงผมว่าไม่แพ้ครับผมว่าไม่แพ้
มวยคู่นี้เนี่ยสุดยอดของมวยในประเทศไทยเลยนะเพราะเป็นมวยรุ่นใหญ่ด้วยในรุ่น 135 ขึ้นว่างั้นเถอะพูดถึงว่าตะวันฉายกับซุปเปอร์บอนเนี่ยนะตะวันฉายเนี่ยอาจจะชกกับคนอื่นเนี่ยชกง่ายนะเพราะมวยที่เดินเข้ามาแล้วเนี่ยตะวันฉายก็เลือกเตะได้แต่ว่าซุปเปอร์บอนนี่เป็นมวยที่ฝีมือนะล้วนๆแล้วก็มีเข่าในด้วยนะครับแต่ว่าความชื่อเสียงโด่งดังเนี่ยนะในยุคนี้ช่วงนี้นะผมว่าตะวันฉายน่าจะมีภาษีนิดหนึ่งแต่ว่าชกไปแล้วเนี่ยไม่แน่ใจจะชนะซุปเปอร์บอนได้ง่ายๆนะเพราะซุปเปอร์บอนเป็นมวยที่ชกยากฉลาดไหวพริบดีแล้วก็เป็นมวยที่ใจเย็นแล้วก็วงในแทงดีกว่าด้วยนะครับได้นอกกันในคู่นี้มองดูแล้ว 50-50 ระหว่างตะวันฉายกับซุปเปอร์บอนนะครับแต่ถ้าจะให้ชี้ขาดไปแล้วเนี่ยต้องมองไปที่ตะวันฉายนะเพราะเป็นมวยที่ฉูดฉาดชื่อเสียงโด่งดังแล้วก็ตีนดีแล้วก็ไปก่อนด้วยนะครับจะแพ้ก็จะต้องถูกปล้ำและตีเนี่ยอาจจะแพ้พลิกได้แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนี่ต้องมองไปที่ตะวันฉายก่อนเลยทีเดียวนะครับวงนอกได้เปรียบกว่านิดนึงคู่นี้นะครับแม่50-50 เลยสุดยอดของมวยในประเทศไทยยุคนี้เลยระหว่างตะวันฉายกับซุปเปอร์บอนนะครับ